ไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ ชาวนครพนมสรงน้ำพระทองและพระเทียน และพระติ๋วนะคะ พระเทียน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิมของท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระทองพระเทียม มีพระครูโพธิกิจจวิมล เจ้าคณะตำบลในเมือง เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ วัดโพธิ์ศรี เขตเทศบาลเมืองนครพนม ร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนครพนมโดยจัดขึ้นนะคะ มีนางสงวนจันทร์พร ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม นางระนิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม หัวหน้าส่วนราชการ นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมกับคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานเทศบาล ภาคเอกชน และพุทธศาสนิกชน ร่วมในพิธีโดยจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีขอขมาคารวะพระทองพระเทียม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ได้มีการอัญเชิญพระทอง นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนะคะ ได้มีการอัญเชิญพระเทียม นำลงแห่รอบอุโบสถสามรอบ เสร็จแล้วค่ะ ก็มีการอัญเชิญประดิษฐานณแท่นสรงน้ำ พร้อมกับการประกอบพิธีสรงน้ำพระทองพระเทียม และสรงน้ำพระสงฆ์ตามลำดับจากนั้นค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระติ้วและพระเทียม มีพระครูศรีปริยติการ เจ้าอาวาสวัดโอกาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม โดยมีการอัญเชิญองค์พระติ้วและพระเทียม ขึ้นเสลียงแห่โดยขบวนแห่เริ่มต้นจากบริเวณหลังวัดโอกาส แห่วนรอบหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์และเข้าสู่ถนนสุนทรวิจิตรจนถึงบริเวณหน้าวัดโอกาสค่ะ นอกจากแล้วจากนั้นค่ะก็มีการแห่รอบอุโบสถหอพระติ้วพระเทียมสามรอบน้ำกัน โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะก็ได้มีการกล่าวนำคำบูชาพระติ้วพระเทียม จุดเทียนบูชา พร้อมสรงน้ำพระสงฆ์เก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถา ประชาชนทั่วไปค่ะก็มีการขึ้นสรงน้ำพระติ้วพระเทียมตามลำดับน้ำกันค่ะ